สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่การเจาะลึกข้อมูลที่เราได้รวบรวมมานะครับ วันนี้เป็นเรื่องที่หลายคนน่าจะสนใจเลย คือชีวิตมันยุ่งมากใช่ไหมครับ ถ้าเรามีเวลาน้อยจริง ๆ แบบแค่ 5 นาทีต่อวันเนี่ย จะเลือกสวดมนต์บทไหนดีให้มันแบบได้ประโยชน์ที่สุด
ค่ะ เรื่องนี้เป็นคำถามยอดฮิตเหมือนกันนะคะ เพราะว่าเวลาเป็นเรื่องสำคัญของทุกคนจริง
ใช่ครับ แล้วเราก็มีข้อมูลจากหลายที่มาเลยนะฮะ ทั้งจากกระทู้ในพันทิปที่คนเขาคุยกันแลกเปลี่ยนกัน
ๆ อ๋อค่ะ ในพันทิปนี่น่าจะมีประสบการณ์ตรงเยอะเลย
ครับผม แล้วก็มีพวกบทความแนะนำบทสวดสั้นๆ จาก True ID หรือสนุก
ค่ะ พวกเว็บไลฟ์สไตล์ต่างๆ เนาะ
มีคลิป YouTube ด้วยที่แนะนำบทเฉพาะทางไปเลย
อ๋อ อันนี้น่าสนใจค่ะ แบบเฉพาะทาง
ใช่ครับ แล้วก็มีคู่มือสวดมนต์ของสถาบันโรคทรวงอกด้วยนะ แล้วก็บทความเกี่ยวกับการสวดมนต์เพื่อการงานของ Personal Consultant
โห ครบเลยนะคะ ทั้งแบบทั่วไปแบบเฉพาะทางสุขภาพ การงาน
ครับ เป้าหมายเราวันนี้ก็คือลองมาดูกันว่าจากข้อมูลทั้งหมดเนี่ย เราจะหาแนวทางสวดมนต์ที่มันทำได้จริงในชีวิตประจำวันยังไง ให้มันสั้นๆ กระชับแต่ยังมีความหมายอยู่นะครับ
ค่ะ ให้มัน work กับไลฟ์สไตล์คนยุคนี้เนาะ
คำถามหลักเลยที่มาจากพันทิปเนี่ยก็คือ ถ้ามีแค่ 5 นาทีจริง ๆ ควรจะเริ่มยังไง หรือว่าเลือกบทไหนดีครับ
ค่ะ จากที่ดูในพันทิปนะคะจุดที่หลายคนพูดคล้ายๆกันเลย คือหัวใจหลักจริง ๆ อาจจะไม่ได้อยู่ที่ว่าต้องสวดนานแค่ไหน แต่อยู่ที่จิตของเรามากกว่าค่ะ คือการน้อมรำลึกถึงคุณพระรัตนตรัย พระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์
อ๋อ คือเน้นที่คุณภาพของจิตใจตอนนั้น
ใช่ค่ะ แม้จะแค่แป๊บเดียวนาทีเดียวหรือ 5 นาที ถ้าใจเราจดจ่อตั้งมั่นจริง ๆ เนี่ย ก็ถือว่าใช้ได้แล้วค่ะ บางความเห็นบอกว่าสวดในใจก็ได้นะ ตอนทำอย่างอื่นอยู่
อืม ก็น่าสนใจนะครับ ส่วนในใจระหว่างทำงานบ้านขับรถอะไรแบบนี้
ค่ะสำคัญคือให้มีสติระลึกถึงพระคุณท่านอยู่เสมอ
ประเด็นเรื่องจิตระลึกถึงสำคัญกว่าความยาวนี้ผมว่าดีเลยนะครับ มันทำให้การสวดมนต์ดูเข้าถึงง่ายขึ้นเยอะเลย แล้วถ้าจะเอาแบบ basic basic เลย บทสวดพื้นฐานที่นิยมกัน จากข้อมูลที่เรามีเนี่ยบทไหนที่เขาพูดถึงบ่อยๆ ครับ
ค่ะ บทที่เรียกว่าเป็นพื้นฐานสุดๆเลยนะคะ ก็คือนโมตัสสะสามจบ
ครับ อันนี้คุ้นเคยกันดี
ใช่ค่ะ เป็นการนอบน้อมบูชาพระพุทธเจ้าก่อน แล้วส่วนใหญ่ก็จะตามด้วยบทอิติปิโส
อิติปิโสนี่คือสรรเสริญคุณใช่ไหมครับ
ถูกต้องค่ะสรรเสริญพุทธคุณ ธรรมคุณ สังฆคุณ ถือเป็นบทหลักที่สำคัญมาก หรือบางแหล่งข้อมูลอย่าง True ID หรือประกันติดโล่เนี่ย เขาก็อาจจะแนะนำให้เริ่มด้วยบทบูชาพระรัตนตรัยก่อน
อ๋อ ที่เป็นอิมินา สักกาเรนะ
ใช่ค่ะ บทนั้นเลย แล้วค่อยตามด้วยนะโม อิติปิโส พวกนี้ก็เป็นการแสดงความเคารพเป็นเบื้องต้นค่ะ
เข้าใจแล้วครับ แล้วการสวดสั้นๆ แค่นี้ แหล่งข้อมูลเขาว่ามันให้ประโยชน์ หรือมีอานิสงส์ยังไงบ้างครับ อานิสงส์นี้คือผลดีที่จะได้รับใช่ไหมครับ
ค่อนข้างเยอะเลยนะคะ มีตั้งแต่เรื่องที่จับต้องได้หน่อยเช่น ช่วยให้จิตใจสงบ ลดความเครียดได้ อันนี้ก็ตรงกับหลักการทำสมาธิเบื้องต้นเลย
ครับ อันนี้สมเหตุสมผล
ค่ะ แล้วก็มีในเชิงความเชื่อจิตวิญญาณด้วย เช่น เป็นการบูชาพระพุทธเจ้าทำให้เป็นที่รักของเทพเทวดา หรือได้บุญจากการแผ่เมตตา
อืม ครับ
หรือบางคนก็เชื่อว่าช่วยเสริมสิริมงคล ปัดเป่าอุปสรรคต่างๆ แล้วก็ยังเป็นพื้นฐานที่ดีที่จะนำไปสู่การปฏิบัติธรรมขั้นสูงขึ้นไปอีกด้วยค่ะ
แสดงว่ามีทั้งผลต่อใจแล้วก็ความเชื่อหรืออื่น ๆ ด้วย
ค่ะ แล้วก็มีบางแหล่งอย่าง True ID หรือ Personal Consultant อันนี้จะเจาะจงขึ้นไปอีก คือเน้นผลลัพธ์เฉพาะทางไปเลย เช่นบทสวดสำหรับเพิ่มความมั่นใจตอนไปสัมภาษณ์งาน
อ๋อ มีแบบนั้นด้วย
ค่ะ หรือขอให้การทำงานราบรื่น เจรจาสำเร็จ หรือแม้แต่เรื่องเมตตามหานิยมให้คนรักคนเอ็นดูอะไรแบบเนี้ยค่ะ
โอ้แสดงว่านอกเหนือจากบทพื้นฐานที่เราคุยกันเมื่อกี้ ก็มีบทสำหรับเป้าหมายเฉพาะทางอื่น ๆ อีกเยอะเลย อย่างผมเห็นใน YouTube ช่องอิตุเยจารก็มีแนะนำบทขอขมากรรม
ใช่ค่ะ บทกายกัมมังวจีกัมมัง อันนั้นก็มีคนสนใจเยอะสำหรับคนที่อยากขอขมาเจ้ากรรมนายเวรหรือคนที่เคยล่วงเกินไป อาจจะช่วยคลายอุปสรรคได้
แล้วก็มีพวกบทย่อต่างๆ ด้วยใช่ไหมครับ ที่ True ID แนะนำอย่างคาถาชินบัญชรย่อ
ค่ะมีค่ะ พวกบทย่อ หรือหัวใจพระคาถาต่างๆ เช่น หัวใจพระคาถา108นะโมพุทธายะ หรือหัวใจพระรัตนตรัย อิสวาสุ ก็มีแนะนำไว้สำหรับคนที่ไม่สะดวกสวดบทยาว
อย่าง Personal Consultant ที่เน้นเรื่องงานเนี่ยมีตัวอย่างคาถาอื่นๆอีกไหมครับ
ๆ มีค่ะ เขาแนะนำเป็นคาถาสั้นๆเลยสำหรับสถานการณ์ต่างๆ ในการทำงาน เช่น ตอนไปสมัครงานก็บทหนึ่ง ตอนเริ่มงานตอนเช้าก็อีกบทหนึ่ง
โห ละเอียดเหมือนกันนะเนี่ย
ค่ะ หรือตอนต้องไปเจรจา พบลูกค้าก็มีคาถาเฉพาะ หรือเรื่องเมตตามหานิยมในที่ทำงานก็มีเหมือนกัน รวมถึงบทบูชาเทพอย่างพระพิฆเนศหรือคาถาโชคลาภอย่างพระศิวลี ก็มีแนะนำไว้ด้วยค่ะ เป็นทางเลือกเยอะเลย
แล้วลำดับการสวดล่ะครับ พอจะมีแบบแผนแนะนำไหม อย่างในคู่มือของสถาบันโรคทรวงอกหรือข้อมูลอื่น ๆ ที่เราเจอมา
ส่วนใหญ่โครงสร้างจะคล้ายๆกันนะคะ ถึงจะเป็นแบบย่อก็ตาม คือมักจะเริ่มด้วยการบูชาพระรัตนตรัยก่อน แสดงความเคารพ
ครับ เริ่มด้วยการไหว้พระก่อน
ใช่ค่ะ แล้วก็อาจจะมีบทสวดหลักที่เราเลือก เช่นนะโม อิติปิโส หรือบทอื่นๆ ตามที่เราชอบ หรือตามเป้าหมาย แล้วที่น่าสังเกตคือส่วนใหญ่แม้จะย่อแล้วก็มักจะยังมีส่วนของการแผ่เมตตาให้ตัวเองให้สรรพสัตว์
อ๋อ อหังสุขิโตโหมิสเพสตา
ใช่ค่ะ แล้วก็ปิดท้ายด้วยการอุทิศส่วนกุศล อิทังเมมาตาตูนังอะไรแบบนี้ คือถึงจะสั้น แต่ก็ยังพยายามรักษาองค์ประกอบสำคัญของการสวดมนต์ไว้ คือมีทั้งบูชา ภาวนา แล้วก็แบ่งปันบุญค่ะ
กลับมาที่เรื่องเวลาอีกทีนะครับ คือถึงแม้มีบางคนในพันทิปเขาบอกว่าสวดที่เป็นครึ่งชั่วโมงเลย
ค่ะ มีค่ะ บางคนก็สวดเต็มที่เลย
แต่ข้อมูลส่วนใหญ่ที่เราดูมาก็ดูจะยืนยันเหมือนกันว่าแค่ 5 นาที ถ้าทำด้วยใจที่จดจ่อจริง ๆ แล้วก็ทำสม่ำเสมอเนี่ย ก็เพียงพอที่จะเกิดประโยชน์ได้
ในตัวเองแล้วค่ะ ส่วนจะเลือกบทไหนก็แล้วแต่เราเลย อาจจะเลือกตามความชอบส่วนตัว หรือดูว่าช่วงนั้นอยากเน้นเรื่องอะไรเป็นพิเศษ ความสงบทั่วไป การงานการขอขมา
อืม ครับ
แต่แก่นแท้จริง ๆ มันคือการฝึกใจเรานี่แหละค่ะ ให้มันมีความนอบน้อม มีสติมากขึ้น
เป็นประเด็นปิดท้ายที่น่าสนใจมากครับ เพราะหลายๆแหล่งข้อมูลที่เราดูกันมา ก็ชี้ไปในทางเดียวกันว่า การสวดมนต์เนี่ย มันเหมือนเป็นก้าวแรก หรือเป็นพื้นฐานที่ดี
ค่ะ เป็นจุดเริ่มต้น
ใช่ครับ ที่อาจจะนำไปสู่การปฏิบัติธรรมที่มันลึกซึ้งขึ้นไปอีก เช่นการฝึกสมาธิ การเจริญวิปัสสนา ก็น่าคิดเหมือนกันนะครับว่า การสละเวลาแค่ 5 นาทีในแต่ละวันมาสวดมนต์เนี่ย มันอาจจะเป็นการลงทุนทางใจเล็ก ๆ ที่ค่อยๆ เตรียมเราให้พร้อมสำหรับความสงบ แล้วก็ปัญญาที่มากขึ้นในระยะยาวได้เหมือนกันนะครับ
ค่ะ เป็นการสะสมสิ่งดีๆ ให้กับใจเราทุกวัน แม้จะเล็กน้อย แต่สม่ำเสมอก็มีพลังนะคะ